สวัสดีครับ ผมสมคิดโตโยต้านะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ Hilux Revo นะครับสี่ประตู Prerunner สองจุดสี่ รุ่น Entry นะครับผมนะครับสี grey นะครับหรือว่าสีเทาดำนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม สี่ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ มาดูกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ สีเทาเข้มนะครับ และโครเมียมนะครับผมพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะครับผม นะครับ กันชนนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับผม ซุ้มล้อนะครับ นะครับ มาด้วยนะครับ มีมาด้วยนะครับ มีมาพร้อมด้วยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ล้อแม็กอลอยนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ กระจกมองข้างแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมนะครับ มือเปิดสีโครเมียมนะครับผม ครับ มาพร้อมกับบันไดข้างนะครับ มือเปิดสีโครเมียมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ครับ ด้าน ประตูหน้าและประตูหลังนะครับผม ครับมาดูด้านใน ครับ ด้านในนะครับ สีดำเข้มนะครับ โทนสีดำนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ยนะครับ หน้าจอนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay หรือว่า Android ได้นะครับ นะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ ครับ ระบบเกียร์นะครับผม ระบบเกียร์ หก สปีด เจ็ด กับเกียร์ถอยนะครับ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับ อ่า Eco Mode นะครับ และ Power Mode นะครับ สามารถขับขี่ได้ทั้งสองแบบนะครับผม พวงมาลัยแล้วก็หัวเกียร์นะครับ แบบจูริเทนนะครับ ครับ รุ่นนี้ภายในนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ดูกว้างนะครับ ครับ ดูใหญ่ขึ้นนะครับผมนะครับ รุ่นนี้ไม่มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับผม นะครับ นั่งสบาย นะครับผม นะครับ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับผม Light Guiding นะครับผม นะครับ มาพร้อมกับ กันชนหลังนะครับ สีเทาเข้มนะครับผม สวยงามดุดันนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับผม สำหรับสี่ประตูรุ่น Entry นะครับ ตัว Prerunner แล้วก็ยกสูงนะครับผมครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ครับวันนี้ก็พามาชมรุ่นนี้นะครับผม ครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับรุ่นนี้นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สมคิดโตโยต้านะครับ ครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม